หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 ได้จัดกิจกรรมนำนักเรียนไปทัศนศึกษาที่ฐานปฏิบัติการตามแนวชายแดนนะคะเพื่อถ่ายทอดภารกิจในการรักษาอธิปไตยของชาติและส่งเสริมความรักในสถาบันค่ะ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 โดยกองร้อยทหารพรานที่ 3508 ได้ต้อนรับคณะครูและนักเรียนจากโรงเรียนชุมชนบ้านท่าสองยาง ตำบลท่าสองยาง อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก จำนวน 74 คน ที่ได้เดินทางมาทัศนศึกษา ภายในฐานปฏิบัติการบ้านท่าสองยาง ของกองร้อยทหารพรานที่ 3508 ซึ่งทางหน่วยได้มีการจัดวิทยากรบรรยายให้ความรู้แก่คณะครูและนักเรียน เกี่ยวกับภารกิจหน้าที่ในการรักษาอธิปไตยของชาติ การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในด้านต่างๆ การถ่ายทอดความรู้ด้านการประกอบอาชีพผ่านทางศูนย์เรียนรู้ตามทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง ที่สำคัญนะคะคือการปลูกฝังความรู้แก่น้องๆเยาวชน ในเรื่องของความรักในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากคณะครูและนักเรียนที่เดินทางมาทัศนศึกษาในครั้งนี้เป็นอย่างมากค่ะ